เช็คซาวครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับบ้านนาโพ เป็นงานผ้าป่านะพี่น้องนะ ยามค่ำยามแลงครับพี่น้องครับ มุ่งหน้ามาที่บ้านนาโพกันเลย เออเป็นอย่างอากลากอยู่เนี่ย เพิ่นได้จัดงานนะครับ งานโต๊ะโต๊ะโต๊ะกินนะครับ จักหน่อยนะพี่น้องครับเพิ่นสิมานั่งซดน้ำแกง เช็คระบบครับ ตึบตึบ เป็นตะมวนอยู่ครับพี่น้องครับ เวทีขนาดกลาง มือนี่ ทางบ้านนาโพครับเออโอ้ ตำบลภูเงินครับอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเอง บ่าวมัสพาเพลินครับเขามาเยี่ยมมาเยียน ทางตำบลภูเงินเพิ่นมือนี้ ช่วงปีใหม่ครับวันที่สามสิบ ต่อไปเป็นรายการอาหารนะครับจัดโต๊ะจีนกันเลยนะครับ มาเบิ่งพี่น้องครับนี่ เอา โอ้ยอยากกินบักแตงโมเด้อบัดเนี่ย โอ้หวัดดีครับผม งานนี่โต๊ะจีนมาเองเลยเขาพัดอเมริกา เบ้อ ทีมงานหยังครับเนี่ยเบิ่งกันนะทีมงาน เออ หาผู้สาวหน้ามาใส่เสียตัวงามๆเนี่ย เอามาใส่เสียโลโก้งามๆเนี่ยนะ เออใช่แล้ว อ๋อพี่เด็กผู้สาวเนาะโอ้ทางผีมืดซ้ำ เอาพี่น้องครับบึงงามๆนะครับบุญบ้านเฮาดอกเมือนบ้านบืนบ้านไก่ เอ้า แม่นอีหยังครับเนี่ยกุ๊กลิกกุ๊กลิกเนี่ย
อันนี้แก้วถ้วยน้ำจิ้มค่ะ
แก้วถ้วยน้ำจิ้มอืมเพี้ยน้ำจิ้มแม่นบ่ โอ้น้ำลายไหลพี่น้อง โอ้ทางคุณแม่นหยังครับเนี่ยคุกลิกคุกลิกอยู่พุ่น
ข้าวผัดจ้า
ข้าวผัดอเมริกา เอา อยู่อีสานเฮาแหละครับกินได้คือเก่า ขอขอบคุณขอบใจครับพี่น้องครับ เออ เอาพี่น้องครับไปเรื่อยๆบ่าวมัสพาเพลิน บ่าวมัสจ้างแม่ได้เนี่ย โอ้พี่น้องผมหยอกเลยสิ พี่น้องนี่บ่าวมัสจ้างแม่เนี่ย เห็นวะ จ้างมาแล้วก็มามาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะโอ้เนาะ มี power เด้อพี่น้องครับสามตัว ขับทรงออก โอ้ครบชุดเลยพี่น้องครับ น่าจะหลายหมื่นพี่น้องเลย ระบบ
ขอบคุณจ้า
เช็คระบบแล้วระบบครับเนี่ย ยังบ่โอ้
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเพื่อนไหน
เอาครับผม
เงี้ยวแล้วก่อนเราจะ
เป็นหยังคือเช็คระบบอยู่คนละมุมละแก <laughs> เอาไว้เสียงมันมันกระจายบ่ อืม เดี๋ยว เพิ่นเอิ้นอีหยังน้อนี่ครับเนี่ย
อ่าแซกครับ
แซก
แซกโซโฟน
แจ็คแจ็คหรือแซก
แซกโซโฟน
แซกโอ้พี่น้องครับ
เทเนอร์ครับ
อืมแบบภาษาอังกฤษตัวเนี่ย
เทเนอร์แซกโซโฟน
โอ้ สัมภาษณ์เรื่อยๆครับพี่น้องมากับบ่าวมัสพาเพลินมาตรงวง พาเพื่อนนี่ดิ ยับเข้ามาหากล้องครับผมนี่ มาจาก YouTube ซื้อว่าจังไหนน้อครับเนี่ย
ทำเป็ด
ทำปินมืออีหยังเนี่ย โทษโทษโทษครับอีหยังก่อนดิเขากันอีหยัง
ทำเป็ด
อีหยังก่อน
ทำเป็ด
ทับเป็ด
ทำ
ทับ โอ้ทับเป็ดใส่กระเป๋าให้เพิ่งกันน่ะ เอาแบบลำซิ่งได้วะ <laughs>
ให้แซกไหลดีกว่า
อันนี้บ่ได้บ่เนี่ย อันเอาเครื่องนี้ยังครับนี่บัดเนี่ย
ทำโบนค่ะ
อีหยังก่อน
ทำโบนค่ะ
คำบอล
ทำโบน
คำโบดเอาล่องมึงกันน่ะ
ฮะ
จักโบดกันน่ะ ใส่ล่องมึงกันนะโซ่โซ่กันน่ะ โอ้เป็นตะกบเลียนหนีเนาะฟังเสียง <laughs> ขอบใจหลายครับ มือแรงบ่มือแรงมือเรียนหรือประมาณ ทุ่มหนึ่ง อ่ะเพิ่นกำลังซ้อมพี่น้องครับซ้อมให้มันเข้ากัน พุ่น เพิ่นสิเป่าพุ่นออกไปทางพุ่น ทางป่าทางหมู่บ้านครับ เพิ่นบ่